สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบันไดไต่ฝันปั้นคนลากหญ้าเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ได้อยู่ที่สวนทุเรียน แปลงพิกัดตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็ จะ มาแนะนำเสนอในแบบว่า มีใคร อยากเปลี่ยนจากอาชีพไปทำนามาเป็น ทำสวนทุเรียนไหมครับ ว่าที่สวนของผมแปลงนี้ก็คือเปลี่ยนจาก ทุ่งนามาทำสวนทุเรียนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งนาแบบเดิมๆที่แต่ก่อนว่าสวนผมมันเป็นแบบไหนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชม ว่าแต่ก่อนไอ้ สวนของเรามันเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้ น้ำทุเรียนในตอนเช้าอยู่นะครับ ตรงตรงนี้ก็ดินดินไม่ดีนะครับเพราะมันเป็นดินขุ่นลึกแต่ว่า ก็ ก็ปลูกได้นะครับ แต่ก็ต้อง อ่ายากกว่าไอ้ ปลูกในแบบดินที่ดีหน่อยนะครับ แต่ก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าแต่ก่อนมัน เป็นยังไงเนาะ ครับ วันนี้อากาศไม่เย็นมากต้นทุเรียนของเราก็ สดใสดีอยู่ครับ แต่ช่วงอากาศหนาวสังเกตดูครับไอ้ทุเรียนจะไม่ชอบอากาศหนาวนะครับ เขาจะ ดูแบบ ยังไงดูสลบสลบเนาะ ดูไม่ค่อยสดชื่นนะครับ วันนี้ก็น่าจะอากาศไม่เย็นมากแล้วก็ ไม่มีเมฆนะครับได้แสงแดดเต็มที่นะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ พาดูว่าก่อนที่มัน จะมาเป็นสวนทุเรียนแบบนี้เนี่ยมัน แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาแบบไหนนะครับ นี่ครับกำลังรดน้ำกำลังให้น้ำแบบ สปริงเกอร์นะครับที่สวน สวนแปลงนี้ก็พื้นที่สิบไร่นะครับ ปลูกแต่ก็ปลูกได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ต้นเงาะนะครับ เงาะอายุหนึ่งปีครับ เงาะก็ปลูกได้นะ เงาะสตอมังคุดปลูกได้หมดครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบไอ้ไม้ประเภทไหนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศทุ่งนา แต่ก่อน ที่มันจะมาเป็นสวนทุเรียนกันนะครับ นี่ครับ ปีนี้ก็ ข้าวค่อนข้างงามนะทุ่งนา อันนี้คือแต่ก่อนในไอ้สวนเรานี่สวน สวนแปลงนี้มันจะเป็นทุ่งนาอย่างนี้เลยครับ ทุ่งนาราบๆเนี่ยครับ ทุ่งนาแถวนี้มันจะเป็น ที่นาที่ราบเสมอนะครับ ที่นาราบเสมอ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือแบบ เผื่อใครสนใจอยากจะเปลี่ยนอาชีพก็เหมือนผมเนาะ แต่ผมแต่ก่อนผมก็ทำนา เอ่อแปลงนี้ก็สิบไร่นะครับ เนื้อที่สิบไร่ เนี่ยพื้นนาธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับ คือ เอ่อก่อนที่ผมจะทำเนี่ยข้าวมันไม่งามอย่างนี้นะครับ ไอ้พอดีปีนี้ฝนดีเนาะ ก่อนที่ผมจะเอ่อเปลี่ยนมาทำสวนทุเรียนนี่ มันแล้งนะครับ มันแล้งติดต่อกันสองปีทำข้าวแล้วไม่ได้ผลขาดทุนติดต่อกันสองปีเลยนะครับ นี่ครับ ก็เลยได้ทำการขุดเปลี่ยนเป็นอ่าสวนทุเรียนนะครับ ก็คือเผื่อ ท่านผู้ชมท่านใดที่แบบว่าเบื่อกับการทำนาแล้วครับทำนาแล้วมัน ขาดทุนแล้วมันก็เสี่ยงเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าฝนแรง ก็แบบว่า ไม่ ทุนไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ไม่ได้ทุนแน่นอน ขนาดข้าวงามอย่างเงี้ยยัง ถ้าเราทำนาในยุคนี้ไอ้ปุ๋ยแพงน้ำมันแพงเนี่ย ค่าแรงแพงค่าเกี่ยวก็แพง ต้นทุนมันสูงนะครับ ขนาดข้าวงามไอ้แบบนี้คือ หักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยัง ไม่ไม่รู้จะเหลือมากน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็น่าจะพอได้นะครับข้าวงาม ก็คือ ทำนานี่ก็คือไอ้ ถ้าแบบว่าที่สิบไร่ก็อาจจะ นับรายได้ หักค่าใช้จ่ายแค่ไม่ไม่กี่หมื่นนะครับ อันนี้คือความแตกต่างว่าเราจะเออ เลือกที่จะนับเงินหมื่น หรือจะนับเงินแสนหรือเงินล้านนะครับ ถ้าใครทำประมาณยี่สิบกว่าไร่ขึ้นไปก็อาจจะ มีรายได้หลักหลายหมื่นถึงแสนนะครับทำนานะครับ แต่ของเรา เราเปลี่ยนมาทำ ทุเรียนเนี่ยครับ ชาวสวนทุเรียนเขาจะ ไม่ไม่นับเงินไอ้หลักหมื่นหลักแสนนะครับเขาเขาจะนับหลักล้านเลยนะครับ อย่างปีนี้ก็จะคุยกันว่า เออปีนี้ได้กี่ล้านได้กี่ล้านเออแล้วแล้วแต่ ความสามารถเนาะว่า ทำ ทุเรียนออกมาได้ ดีขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ ทุ่งนาธรรมดาแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนได้นะครับ อันนี้คือ ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับ แต่ก่อนของผมก็เป็นทุ่งนาแบบนี้แหละครับ แต่แตกต่างนะว่ามันมันแล้งเนาะ ข้าวไม่งามขนาดนี้เนี่ยอันนี้ก็งามก็ดูสดชื่นดีอยู่ครับ ก็ดีใจแทนชาวนาเราอยู่เนาะ ข้าวงามครับ ก็ทีนี้ก็ การที่จะเปลี่ยนแปลงมันก็ต้อง ใช้ความกล้านะครับ ความกล้าที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนทำในสิ่งที่ใหม่ๆที่มัน ซึ่งถ้าเราทำสำเร็จมันก็จะ ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ จาก นับเงินหลักหมื่นหลักแสนก็ อาจจะมาเริ่ม นับที่หลักล้านได้นะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าในปัจจุบันนี้คือในสายเกษตรนี่ผมว่า พืชอย่างอื่นก็คือยังให้ผลตอบแทนน้อยกว่าทุเรียนอยู่นะครับ ทุ่งนาธรรมดาของเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น แปลงทุเรียนได้นะครับ ถ้าเราเอ่อมี ความรู้แล้วเขาเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็ไม่ไม่ยากมากเท่าไหร่ครับ พอแต่เรา ศึกษาหน่อยเนาะ เราศึกษาแล้วเราก็มีความรู้เราก็ทำได้นะครับ ถ้าเราทุนน้อยเราก็ค่อยๆทยอยทำไปทีละนิด ค่อยๆขยับขยายไปนะครับ เพราะว่าทุเรียนนี้มัน เป็นการลงทุนระยะ ปานกลางนะครับ ก็คือเราลงทุนดูแลลงทุนสร้างดูแลไอ้ลงทุนไอ้ ปลูกไปก่อนนะครับสักประมาณสี่ห้าหกปีไปก็ ถึงได้เก็บผลตอบแทนได้ครับ แต่ถ้าเรา ดูแล ได้ดีต้นทุเรียนของเรางามก็คือ แค่เก็บ ผลผลิตในระยะ ทุเรียนอายุห้าปีก็ปีเดียวก็ คืนทุนแล้วก็ กำไรเห็นเห็นเลยครับ แล้วก็หลังจากปีหลังๆไปก็คือแบบ หัก ต้นทุนแล้วก็คือจะกำไรมหาศาลนะครับ เนี่ยครับให้ดูต้นทุเรียนของเรานะครับ จากการ ตัดสินใจ ขุดแปลงนามาทำสวนทุเรียน เมื่อปีที่แล้วนะครับ เริ่มปลูกปีที่แล้ว ก็ได้ ผลประมาณนี้นะครับ อีกสักประมาณ สามปีขึ้นไปก็จะ มาติดตามผลผลิต กันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ดินพื้นพื้นราบทุ่งนาธรรมดาครับ ทุกๆคนก็สามารถ เปลี่ยนแปลงหรือว่า อัปเกรดตัวเองได้นะครับ ถ้าถ้ามีความกล้าพอนะครับ เอา ทำเกษตรแต่ว่าให้ ให้เลือกทำไอ้เกษตรแบบว่าที่มัน ให้ผลตอบแทนสูงมันก็จะทำให้ เราเอ่ออยู่ดีกินดีขึ้นนะครับ อย่างที่นา สิบไร่แปลงที่ผมขุดมาทำเอ่อ เป็นสวนทุเรียนนี้นะครับ ต้นทุเรียนแค่สองสามต้นนะครับ ต้นทุเรียนแค่สองสามต้น มันก็จะได้ผลตอบแทนเท่ากับทำนาสิบไร่นะครับ อันนี้คือความจริงนะครับ อันนี้คือความจริงเลยที่แบบคำนวณออกมาได้เห็นๆนะครับ นี่ครับ วันนี้อากาศดีต้นทุเรียนของเราก็เขียวสดใสดีนะครับ ในเมื่อ อ่าที่สิบไร่นี้เอาทำนากับปลูกทุเรียนแค่สองสามต้น มันก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับทำนา สิบไร่นะครับ แต่ที่สิบไร่ก็ปลูกได้ประมาณสองร้อย ห้าสิบต้นนะครับ เป็นอย่างต่ำหรืออาจจะปลูก ถ้าระยะชิดก็ได้เยอะกว่านี้นะครับ สองร้อยห้าสิบต้นมันก็ เท่าไหร่ลองหารสามดูครับ เอ่อ แปดสามยี่สิบสี่ ก็คือเทียบไปแล้วคือ จากเอ่อ เรามีที่แค่สิบไร่เราทำนาเราได้ผลตอบแทนไม่ไม่กี่หมื่น แต่ถ้าเราเอาที่ สิบไร่มาทำทุเรียนนี่ก็ เท่ากับ ผลตอบแทนเท่ากับทำนาเป็นพันไร่นะครับ อันนี้อันนี้คือคำนวณได้เลยครับ ที่นาสิบไร่เอ่อทำข้าวได้ รายได้ ถ้าถ้าเอาที่นาไอ้ที่ทำนาสิบไร่เอามาเปลี่ยนเป็นปลูกทุเรียนก็เท่ากับ เราเพิ่มศักยภาพของที่ดินเราจาก สิบไร่เท่ากับที่ดินทำนาพันไร่เลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นการแบบ เราต้องเลือกทำอะไรที่มันไอ้คุ้มค่าที่สุดเนาะครับ หลักการ มันก็มีอยู่ว่าเอ่อใช้ไอ้ วัตถุดิบหรือว่าสิ่งที่เรามีอย่างจำกัดให้มันคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดครับ ก็คือที่นาสิบไร่ถ้าทำนาก็ ก็ได้ข้าวแค่สิบไร่แต่ถ้า เอามาเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนแล้วก็จะเท่ากับทำนาหนึ่งพันไร่นะครับ จากพื้นที่ที่เรามีอยู่แค่สิบไร่เท่าเดิมนะครับแต่ เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากแปลงทุ่งนามาทำเป็นสวนทุเรียนนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนมันก็เป็นทุ่งนาอย่างนี้หมดเลยนะครับนี่ แต่ปีนี้ข้าวงามครับ ข้าวงามมากเลยครับรอบๆสวนเรา แต่ว่าข้าวมันไม่ได้ว่าจะงามทุกปีนะครับมัน มันเสี่ยงกับสภาวะอากาศครับฝนแรงฝนอะไรควบคุมยากนะครับ แต่เราทำสวนทุเรียนเราก็ สามารถบริหารจัดการควบคุม ได้มากกว่าไอ้ ทำนานะครับ ก็คือเราใช้น้ำที่แบบ เรากักเก็บไว้แล้วเราเอามาลดเนาะถ้ามันแห้งเราก็ลด แต่ถ้าทำนานี่ถ้าฝนแรงมันก็ ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่ไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่าไอ้พื้นที่ส่วนใหญ่มันอยู่นอกเขตชลประทานนะครับ เขตชลประทานในประเทศไทยคือ ถือว่าน้อยมากครับไม่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรเราได้ ทั่วถึงนะครับ ก็คือทำนาก็คือจะเสี่ยงกับสภาวะอากาศแล้วก็ผลตอบแทนมันมันต่ำนะครับ ผลตอบแทนมันต่ำแต่ถ้าใครอยาก ได้ผลตอบแทนสูงๆก็สามารถเปลี่ยนมาปลูกพืชอื่นๆครับไม่จำเป็นต้องทุเรียนก็ได้แต่แต่ดูว่า พืชชนิดไหนที่มันมีมูลค่าสูงๆขึ้นนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราไม่ ไม่จำเป็นต้องเอ่อเลิกทำนาทั้งหมดทำสักสามไร่สี่ไร่เอาไว้แค่กินนะครับ ถ้าเราปลูกข้าวได้กินเองก็ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ ขอให้ ทุกทุกท่านลองพิจารณาดูครับว่ามัน มันจะเป็นอย่างที่ผมว่าครับแต่ว่าผมก็เอ่อ confirm ไว้เลยว่า พื้นทุ่งนาเราธรรมดาสามารถเปลี่ยนเป็น สวนทุเรียนได้ครับหรือว่าสวนอย่างอื่นก็ได้ครับเราไม่จำเป็นต้องทำนาเหมือน อ่าแบบซ้ำๆซากๆเนาะแต่ว่าถ้าใครทำนาแล้วมีความสุขก็ก็ทำไปนะครับแต่ว่าการเป็นอยู่มันก็จะลำบากนะครับถ้าเราจะอยู่ดีกินดีขึ้นเราก็ต้อง อ่า ปรับเปลี่ยน การทำหรือว่าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอาชีพของตัวเองจากทำ นาได้เท่านี้เราก็ไปหาพืชตัวไหนที่มันได้ผลตอบแทนสูงกว่า แล้วเราก็ เปลี่ยนจากทุ่งนามาทำมันก็จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของเราขึ้นมาได้นะครับ ของผมนี้ไม่ใช่แค่ขุดแปลงนี้แปลงแรกนะอันนี้แปลงที่สองนะครับแปลงแรกสวยกว่านี้ครับเพราะว่าปลูกก่อน แต่แปลงนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ